ครับก็นะฮะเสร็จสิ้นนะครับสมบูรณ์แล้วสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าข้างซ้ายนะของ Chevrolet Captiva คันนี้นะฮะ ขอไฟหรี่ครับ ไฟหน้าครับโอเคครับมาแล้วนะฮะ ไฟสูงค้างไว้ครับ โอเคนะฮะ พอติดแล้ว โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้าใดครับที่มีปัญหาเรื่องของ ไฟหน้าไม่ติดนะฮะก็ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
You said I'd fly away. But I keep on
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถของผม Chevrolet ครับ Trailblazer นะครับมาทำการแก้ไขเรื่องของหลอดไฟหน้าซ้ายไม่ติดนะฮะขอไฟหรี่ครับ อ่าขอไฟหน้าครับโอเคครับไฟหน้า ข้างซ้ายไม่ติดนะฮะ ไฟสูงครับ โอเคนะฮะก็มีแค่ไฟต่ำนะครับ ที่ขาดไปนะฮะ ไฟสูงครั้งหนึ่งครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวดูในการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าซ้ายไม่ติดของอ่าเชฟโรเลต คันนี้กันครับ